สวัสดีครับคุณครูครับ วันนี้นะครับระบบความเสี่ยงของโรงเรียนบ้านปล่องเหลี่ยมนะครับมีเพิ่มการเปลี่ยนแปลงสาเหตุเกิดจาก มีคุณครูหลายท่านนะครับ บันทึกนักเรียนเข้าไปแล้วนะว่าสมมุติว่าเด็กชาย ธนบูรณ์นะครับ สมมติว่าธนบูรณ์เนี่ยติดโควิด นะครับ คุณครูก็บันทึกธนบูรณ์คนแรกที่ 1 ไม่มี คนที่ 2 ไม่มี สมมติว่าคนที่ 3 นะครับ ธนบูรณ์มีความเสี่ยง นะครับ คุณครูถามมาจากแบบสอบถามนะครับ ตรงนี้สามารถเลือกได้ แบบสอบถามโทรสอบถามไปเยี่ยมบ้านหรือผ่านโซเชียล แล้วแต่คุณครูเลยนะครับ สอบถามผ่านโซเชียลว่าเด็กชายธนบูรณ์มีความเสี่ยงคุณครูบันทึกความเสี่ยง นะครับ อันนี้สมมุตินะครับ เด็กชายธนวัฒน์นะครับ ไม่มีความเสี่ยงก็บันทึกไม่มีความเสี่ยง เด็กชายสุรพงศ์ นะครับ ติดโควิด นะครับคุณครูบันทึกได้เลย นะครับ พอคุณครูสมมุติว่าคุณครูบันทึกว่าวันจันทร์นะเด็กชาย สุรพงษ์เนี่ยติดโควิดนะครับ วันอังคาร นะครับ บันทึกวันอังคารเนี่ยหรือวันต่อไปเนี่ยให้คุณครูบันทึกว่ากำลังรักษาตัว นะครับ อย่าติดโควิดซ้ำนะครับ ถ้าติดโควิดซ้ำเด็กคนนี้จะเป็น 2 ครั้ง ให้เลือกเปลี่ยนเป็นรักษาตัว จนกว่าเขาจะกลับมาโรงเรียน พอกลับมาโรงเรียนปุ๊บ สมมุติว่าวันศุกร์มาโรงเรียน ให้คุณครูติ๊กในวันที่นักเรียนมาวันแรกว่าหายป่วยแล้ว นะครับ แล้วยอด มันจะลบ นะครับเองโดยอัตโนมัติ ถ้าคุณครูไม่คลิกว่าหายป่วยแล้วเนี่ย ยอดเด็กนักเรียนที่ป่วยแล้วจะคงไม่ลบ นะจะคงอยู่เช่น 10 คนก็อยู่ 10 คน แต่ถ้าเราหายป่วย 10 คนก็เหลือ 0 แสดงว่าเด็กมีการหายป่วย นะครับ แล้วอยู่ในช่วงสัปดาห์นั้น ให้ติ๊กคำว่ากำลังรักษาตัว นะครับ แบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง นะครับ โอเคนะครับคุณครูครับ ถ้าคุณครูท่านใดสงสัย นะครับ สามารถ สอบถามส่วนตัวได้เลย นะครับ ผมก็ จะตอบให้ นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวยกเลิกก่อน โอเคนะครับ อีกอย่างหนึ่งหน้ารายงานคุณครูนะครับ เลือกหน้ารายงานอยู่ตรงนี้ กดปุ่มนะครับ 3 จุด แล้วก็รายงานห้องตัวเอง นะครับหรือจะดูห้องคนอื่นด้วย ห้องตัวเองก็เลือกรายงานห้องเรียน นะครับรายงานห้องเรียน ก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้ว่าห้องเรียนของเราเนี่ย ได้เช็คครบหรือเปล่า นะครับเช็คครบหรือเปล่า สมมติว่า ผมจะไปย้อนดูห้องนี้ ในวันที่ 5 กรกฎาคมละกัน เสร็จ เลือก แสดงข้อมูล นะครับ เลือก รายห้องเรียน วันที่ 4ผมลองดูนะครับ กด25คน ทดลองดู วันที่4ไม่บันทึกนะครับ ลองดูทางโรงเรียน ไม่วันที่4ไม่ขึ้นกรกฎาคม อ๋อมันเป็น31ขออภัย วันที่4วันที่4ขึ้นแล้วนี่นะครับ ก็มี บันทึกวันที่4มานะครับมาแล้ว อันนี้ของวันที่4นะครับ ก็ต้องรายงานทั้งหมดแบบนี้ โอเคนะครับถ้าคุณครูท่านใดสงสัย นะครับ